คุณหญิงสุดารัตน์ เกยุราพันธ์ หัวหน้าพรรคไทยสร้างไทย และนาวาตรีสิทธาธิวารี เลขาธิการพรรคได้แถลงข่าววันครบรอบรัฐประหาร 16 ปี 19 กันยายน 2549 ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของความรุนแรง ความสูญเสียต่อชีวิต และริดรอนสิทธิเสรีภาพของคนไทย คุณหญิงสุดารัตน์เผยว่ารัฐประหารคือการใช้อำนาจนิติประหารอย่างไม่เที่ยงตรง ริดรอนสิทธิเสรีภาพ บริหารจัดการอำนาจนิยม ผลที่เกิดขึ้นคือความขัดแย้งความแตกแยกทำให้ประเทศเสื่อมทรุดทุกด้าน สร้างวาทกรรม การเกลียดชัง แบ่งฝักแบ่งฝ่าย ยาวนานถึง 16 ปี อีกทั้ง 8 ปีหลังมีการรัฐประหารอีกครั้ง สร้างความขัดแย้งมากขึ้น ระหว่างขั้วที่ประชาชนเลือกมากับใช้อำนาจเผด็จการ รัฐธรรมนูญปราบโกงปรองดองเป็นเพียงวาทกรรม อำนาจรัฐประหารขวางกั้นประชาธิปไตยพรรคไทยสร้างไทย ขอประกาศ 16 ปีมากเกินพอ ถึงเวลาต้องหยุดอำนาจเผด็จการ ต่อต้านรัฐประหาร ต้องสร้างความปรองดองคืนอำนาจให้กับประชาชน มีรัฐธรรมนูญฉบับประชาชน นี่คือการปลดความขัดแย้ง ไม่ติดล็อก ไม่ติดลม และต้องมีบทบัญญัติในรัฐธรรมนูญว่า คนทำรัฐประหารคือผู้ฉีกรัฐธรรมนูญ ขัดต่อการปกครอง ระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ผิดจารีตประเพณี ปิดล็อกอำนาจนิยมเผด็จการ คุณหญิงสุดารัตน์ย้ำด้วยว่า 19 กันยายนคือจุดเริ่มต้นของความขัดแย้ง ฝังลึกถึงระดับครอบครัว สิ่งนี้ไม่ควรเกิดขึ้นในประเทศ การเมืองต้องมีวัฒนธรรม ฟังความเห็นต่าง เราต้องปลดล็อกรัฐประหาร คืนอำนาจสู่ประชาชน ต้องเห็นประโยชน์ของชาติเป็นที่ตั้ง ไม่ว่าจากพรรคขั้วไหน ต้องทำงานเพื่อประชาชน 16 ปี เป็นเพียงความหลังเผด็จการต้องจบสิ้น